สวัสดีจ้าพี่น้อง หัวหน่อยออกไหมหัวตะออกมือนี้ <laughs> กลัวหนูกลัว น้องเขียดหนูกลัว
หนูกลัว
หนูกลัวทำไม
อุ้มมันออกออก
มันจะดีเธอแล้ว
ไปไป
เออไป
ด่าของฉันเหรอ
แข็งแรงเลย มันแลเต่ามาบ่
ปาเอ้ยมันออกไป
ตัวผู้บ่ ออกมือวันแม่พอดีพี่น้องมันอะไรเงี้ย แต่ว่าแตกไม่ค่อยสดนะ
มันยังสิอันใดอันใดอันนั้นคืน
บ่
คืน มันเป็นสีน้ำตาล
อืมเอองาม
ไปเบบี้มันออกไปบอกออก
ให้บอกพามันแลนเขาว่า มาหน่อยก็ได้ มีตังมีตัง เว เว ฮ้อนแดดทักพี่น้องเอ้ย เว เดี๋ยวยากมาแล้วยากมาแล้ว เว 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 เว้ยเว้ยเว้ย
เดินจังไดก็ไปพาไปหาแม่มัน พาไปหาแม่มันแล้วกัน พ่อพ่อไปเอารถมาที่ได้เอาควายเขาคอก
เอ๊ะเอ๊ะ มาฮุบเอาเบปาม
ไปเอากระมังอยู่
เออเออเออ
ไอรินเดซ่า
ไอลินมาฮุบเอาน้องงัวแม่ นี่ออกเลยดิ ซอสเด็ดซอสเด็ดพี่น้อง บ่ทันพูนพูนกองอยู่พุ่น
ล้างไปเอากระมัง
เว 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 มันเป็นบ้ายางน้ำข้นอีหลีเลยงัวหน่อยอันนี้ มันยางน้ำข้นไหม แหมอันนี้ไหม
มันส้นหมา
เอาเอา
มันส้นหมา มันก็บ่ออกมาโอ้แล้วไปอยู่มาเมื่อย
ออกมันยายเลยป้า
มันเป็นไอ้มันหวง
เออ
หวงลูกเราออก คนเลย
โอ้ยคนมารถหมาน่ะนะ
อืม
ห้ามันนี่รู้นี่
น้องใหญ่ปะ
อืม
ใหญ่
คนคนน่ะ
งัวตัวนี้มันนองง่ายอยู่แล้ว
ปะ เบิดแล้วบ่
หมดแล้ว
แล้วน้องบ่ใหญ่
ง่ายแล้วเนาะ
ใหญ่อยู่บ่
ใกล้ตีกันอีกแล้ว
อยู่ไสละหัว
ไปใส่ละอีเหรอ
อันนี้ยืนอยู่
มันห่อน
เอาเอาเมื่อ
หนีไหมตัวเดียว
น้องมาเมื่อยซื่อๆของลูกจังจังซี่มันวัดเด้งอยู่ก็ก็ดีแล้ว ตามหมาน่ะตามหมาคนบ่ตาม
มันห่วงลูกมันน้ำหมาหมาไปไกลลูกมัน แต่ว่าคนว่าเป็นหยัง
เป็นหมาน้อยมันก็ซน